ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีคุณขจรศักดิ์สิงห์โตกุลก็บอกนะครับว่า น้ำท่วมในเขตปทุมธานีตอนนี้กลุ่มที่เสียหายหนักอีกจุดหนึ่งก็คือเมืองเอกและมหาวิทยาลัยรังสิตที่มีข่าวจากดร.อาทิตย์โพสต์ลง Facebook นะฮะก็คิดว่ารัฐบาลก็ต้องช่วยแก้ไขนะครับแก้ปัญหาเพราะเรามีปัญหาเรื่องมวลน้ำอยู่แล้วก็จะขอเครื่องสูบน้ำและแนวกระสอบทรายเพื่อนำมาแก้ปัญหานะครับ เรื่องเมืองเอกนี่พลตำรวจเอกประชาพรหมนอกก็ช่วยอธิบายนะครับประเด็นของเมืองเอกที่ให้สปภ.เร่งระบายนั้นต้องขออธิบายนะครับว่าเมืองเอกเนี่ยมีพื้นที่ที่เป็นปัญหาจริงๆเพราะติดกับคลองประปาและคลองเปรมประชากรการนำน้ำออกจากเมืองเอกก็ถ้าเอาออกไปแบบไม่เป็นระบบเนี่ยน้ำจะไปไหลลงคลองประปาการผลิตน้ำประปาก็จะมีปัญหานะครับกรุงเทพก็จะวิกฤต ฉะนั้น คือตรงนั้นเนี่ยนะฮะนอกจากใกล้คลองประปาแล้วคลองรังสิตก็สูงกว่าเมืองเอกด้วยวิธีเดียวคือใช้เครื่องสูบน้ำนะฮะระดมสูบลงไปที่คลองรังสิตสูบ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 แม้ว่าคลองรังสิตจะอยู่สูงกว่าแต่มันไม่มีทางอื่น
อืมอืม
เพราะมันใกล้คลองประปาด้วยนะฮะพูดแบบนี้แล้วก็ส่วนหนึ่งทางชาวเมืองเอกที่ยังอยู่ในหมู่บ้านนี้ต้องทำใจฮะ
ใช่ครับ อืม